อย่างเดือด แท็กซัดผัวพังบ้านลั่น เรื่องผู้หญิงผมผ่านมาเยอะ แม้ว่าบทสรุปของประเด็นผัวคุณต้นพังบ้านเมียเละ คือคุณแพรเมียหลวงเขายืนยันว่าไม่กลับไปแน่นอน และทางด้านคุณเหมียวหญิงอีกคนที่เกี่ยวข้องในประเด็นนี้ พูดถึงจะเลิกกับคุณต้น หรืออยากเริ่มต้นชีวิตใหม่ เธอบอกเลยว่าเป็นเรื่องของอนาคต แต่ทั้งนี้สำหรับคุณแพรกับคุณเหมียวก็คือขอจบกันเพราะไม่มีอะไรกัน ล่าสุดแท็กภรัณยูโรจนวุฒิธรรมแชร์ข่าวข้างต้นผ่านเฟซบุ๊กแท็กภรัณยูพร้อมข้อความจากใจระบุว่า ผมบอกก่อนเลยนะครับ ผมอาจจะไม่ใช่ผู้ชายดีอะไรนะ เฮียก็เยอะ เรื่องผู้หญิงก็ผ่านอะไรมาเยอะ แต่ดูโหนกระแสบอกเลยว่างงกับผู้ชายแม่งจริงๆ ยังไงครอบครัวลูกก็ต้องมาก่อนเปล่า และไปพังบ้านอีก โอ๊ยเนอะ คุณจะไปซื้อกินอะไรก็เป็นเรื่องของคุณ อย่าเอาวุ่นวายกับครอบครัว ถึงจะเป็นผู้ชายเหมือนกัน แต่ทำแบบนี้ก็ไม่ถูก คิดแม่งอะไรอยู่วะ อย่าเก็บไว้ทั้งสองคน ถ้าทายังแมนแมนเขาไม่ทำแบบนี้จำไว้